อาทิตย์ค่ะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ อยู่ให้ 3 ใบค่ะ ใบแรกค่ะ The Death ค่ะ ใบที่ 2 ค่ะ 10 ถ้วยค่ะ ใบที่ 3 ค่ะ The Star ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะ คุณจะมีในเรื่องของการที่จะต้องเรียนรู้อะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ หรือว่าได้ศึกษาอะไรที่เป็นเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะ หรือว่าได้มีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะ ซึ่งนำพามาซึ่ง ความสุขนะคะ ในเรื่องของ การทำงานความสุขในครอบครัวนะคะ ความสมบูรณ์พูนสุขของคุณนะคะ แล้วก็ชีวิตที่มีความสุขขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคนวันอาทิตย์ อาจจะมีเรื่องอะไรนะคะที่ ทำให้คุณเกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานของคุณได้นะคะ โดยเฉพาะเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องกับการต่างประเทศหรือว่าเกี่ยวเนื่องกับ เทคโนโลยีนะคะ จะยิ่งประสบความสำเร็จนะคะ ก็ขอให้คนวันอาทิตย์ทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วย